ครับท่านผู้ชมที่มาดูคลิปของผมใหม่ครับรบกวนที่จะกด ไลค์ตรงนี้นะครับและกดไลค์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยครับนี่วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับคุณเกมซี Channel ครับวันนี้แสงอาจจะดังนิดนึงนะครับพอดีมีคนอยู่บ้านเยอะวันนี้ผมจะมา สอนวิธีเครื่องทำชุดเกราะอัตโนมัตินะครับตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ใส่ชุดเกราะอะไรเลยครับไม่เชื่อก็ดูครับนี่ครับเจ้าโละว่างหมดเลยครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนนะครับ ปุ๊บ แล้วเราลองมาดูตัวเรา นี่ก็ใส่ชุดเกราะแบบนี้นะฮะ ถือว่าแจ่มเลยนะครับก็ เราจะมาดูวิธีทำกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องปรับเป็นโหมดครีเอทีฟก่อนนะครับ รู้สึกว่าเสียงเกมจะดังไปนะ แล้วก็เข้าโลกของเรานะฮะคลิปนี้ความละเอียดอาจจะนิดนึงผมไปปรับ scr Pro ไว้เยอะเลยนะฮะ เข้ามาแหลกนะฮะแต่ก็ลื่นอยู่พอสมควรมากนะฮะ ปึ๊บ เรามาดูวิธีสร้างก่อนครับก่อนทิ้งที่คุณต้องเตรียมนะครับก็ต้องมี dispenser แล้วก็ชุดเกราะของคุณนะฮะ แล้วก็แป้นเหยียบของผมไม่พอนะเดี๋ยวก็ลอง แป๊บนึงอย่าเพิ่งแหลก มันเป็นอะไรไม่รู้ครับมันก็แหลกของมันอยู่นะแล้วก็ดีขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเอา dispenser วางนะฮะ4 อันนะฮะ ไม่ใช่อย่างนี้ ให้มันหันหน้าทางนี้1 2 3 4ก็เอาอันนี้วางไปอันนี้หมวก เสื้อ กางเกงแล้วก็ถุงเท้า แป๊บนึงอย่าเพิ่งแหลกก่อนแล้วคุณก็เอาแป้นเหยียบมาวางครับเสียงรบกวนเยอะมากนะฮะเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะคะ นี่ครับมันเป็นบั๊กของ 0.14.0 ครับมันชอบ ทุบบล็อกคนเดียวครับก็ขอใครจริงๆนะ แม่งบั๊กอันใหญ่หลวง เขาเอาแป้นเหยียบวางไว้นะฮะ เขาต้องลอยทำนะครับ ปุ๊บ แปะ แปะอย่างนี้แล้วคุณก็ตกแต่งของคุณไปนะ แต่ผมจะไม่ตกแต่งนะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้ใส่ชุดเกราะนะครับ แต่ผมจะลองปรับเป็นโหมด Survivor ดูนะครับ ตอนนี้วันนี้หนาวมากนะครับ อากาศนะครับ เสียงเบามาก สั่นก็เลยว่าได้นะครับ ณ ตอนนี้ก็ครบ 62 ซับสไครบ์แล้วนะครับ ก็ดีใจนะครับ จินเร็วช้ามาก อันนี้ผมก็มาดูกันนะครับ ผมไม่ได้ใส่ชุดเกราะเลยครับ แต่ผมต้องไปย่ำไอหานี่ก่อน ดิพินเซอร์นี่ก่อนนะฮะ ไม่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีทำนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีอีกอย่างหนึ่ง เจ้าหมูจะมาเข้ากล้องด้วยค่ะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ และกดซับสไครบ์ให้ผมนะครับ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ